ยินดีต้อนรับเข้าสู่ UFABET4S
นี้เรามาอยู่กับเกม Dragon Legend นะครับ เกมนี้นะอัตราการจ่ายรางวัลทุกคน รายเดิมพันนะ อันนี้คือรูปแบบโบนัสนะครับ เป็นรูปแบบสล็อต5ช่องทุกคน วันนี้ผมมาทุน 30,000 นะ bet ละ270กดรัวๆได้เลยเกมเนี่ยโบนัสมาเร็ว มาบ่อยด้วย ทุกคนลองดูเดี๋ยวผมกดรัวๆนะ ทุนเรามาทั้งหมด 30,000 นะครับ สล็อต5ช่องเล่นง่ายๆทุกคน เรียงตามลายมันมาแล้วโบนัสมาไหมโอ้ไม่มาเกือบแล้วแต่มาบ่อยครับ เกมไหนที่มันมาบ่อยทุกคนกดรัวๆได้เลย มีทุนสักหน่อยได้แน่นอนครับ ได้แค่พอใจแล้วก็เลิกกันเองนะทุกคนดู โอ้เกือบ ผมมีโอกาสลุ้น2ครั้งนะแป๊บเดียวเอง ไม่ถึง1นาทีเองมาอีกแล้วทุกคน เห็นไหมรอบนี้มาแล้วโบนัส เป็นรูปแบบคล้ายๆ free spin 5ครั้งนะครับ ถ้าเรากด แล้วมันได้ปลานะมันจะได้ free spin เพิ่มทุกคน แต่รอบๆก็เป็นเงินรางวัลต่างๆนะถ้าได้ปลามันจะเพิ่มเงินรางวัลด้วยเป็นคูณ2นะครับ อัตราการจ่ายจะเพิ่มขึ้น ผมได้ 1,200 2ครั้งแล้ว 2,400ปลามาแล้ว1ตัวทุกคนสีไหนก็ได้ให้มันมาเถอะถ้ามาจะเพิ่มโบนัสให้เราเอง เพิ่ม free spin 2ครั้งมั้งทุกคนแล้วก็อัปเกรดเงินรางวัลนะ อีกครั้งหนึ่ง ผมได้มา 5,400 ตอนเนี้ย ปลาไหมโอ้โหได้ 3,000 ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดครับ 8,400 อัตรา bet 270นะ 8,400 ทุกคน ไปกันต่อ มันมาเรื่อยๆครับโบนัส โอ้โห big win big win ทุกคน 2,100 นี่มาแค่4ช่องเองเนี่ยยังไม่มายังไม่เต็ม5ช่องแล้วเนี่ย ปลานี่ก็2 free spin ครับหมุนฟรีไปเลย โอ้ย5ช่องเต็มทุกคน 2,100 ดิ เหลืออีก1 free spin ด้วย ผักกาดน่าจะได้เยอะใช่ผักกาดไหมทุกคน ดอกบัวเหรอ โบนัส มาอีกไหม มาเกือบทุกไม้มาอีกแล้วทุกคนมันมาบ่อยมากครับโบนัสผมเลยกล้ากดเร็วๆไง ไป5 free spin 5ครั้ง เปิดหัวมาเป็นปลาทุกคนโอเคเลย อีกตัวหนึ่งมาอัปเกรดเงินรางวัลครับ เท่าไหร่รอบนี้900 อะไรปาไป เลยมา 3,000 ทุกคน แต่ก็ยังได้เงินรางวัลนะได้เรื่อยครับเกมนี้ ปาไหมทุกคน เกือบถึงหมดแรงไปหน่อย ทุกคนกดค้างกดเบากดแรงได้นะมันจะหมุนเร็วขึ้นนะ อีก 1,200 ทุกคนจบที่ 8,100 นะก็โอเค ได้อยู่ เนี่ยผมยังไม่ขาดทุนเลยนะครับเนี่ย ยังไม่ลงไปต่ำกว่า 30,000 เลยนะตั้งแต่เล่นมาเนี่ย อ้าวโบนัสมาอีกแล้วทุกคนเห็นไหมมารัวไหม ไปอีก5 ครั้ง ผมจะให้มันได้ปลาไงทุกคนจะได้รู้ว่ามันได้แบบไหนนะ ปลามาเปิดหวยทุกคนถือว่าสวยเลยนะ ไป 3,000 ทุกคน ก็โอเคเกือบเต็มแม็กมันนะครับ นี่ไงทุกคนปลามาแล้วทุกคนดูน้ำจ้าเปลี่ยนเงินรางวัลนะ นี่ แล้วได้อีก2 free spin ด้วยครับ ไป รอบนี้น่าจะบวกเยอะแหละ อีก 2,000 ทุกคน เหลืออีก3 ครั้งนะ ยังมีโอกาสลุ้นอยู่ โอ้ย 2,000 อีกแล้วเข้า 9,000 ทีวะ 3,600 ทุกคนขึ้นหมื่นแล้วครับ 4,500 โอเค สวยอยู่ครับถือว่ากำไร
เพื่อนๆ คนไหนที่กำลังมองหาเว็บที่มั่นคง จริงใจและปลอดภัย บริการด้วยใจ ให้นึกถึงเรา UFABET4S แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันเยอะๆนะคะ